ทายสบายดีกันครับพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้ <laughs> อาจารย์นัดหมายที่พากันไปส่งท้ายปีเก่าอยู่อำเภอสว่างแดนดินครับ
ครับผม
นัดกับทีมงาน ว่าที่ไปแต่ตี 5เดี๋ยวนี้7 โมงกว่าแล้วครับ พากันไปอันนี้เด็กบ่ มันก็ไปหลายโตแท้ เอาเตรียมตัวเอา สมุนขึ้นรถก่อนครับพี่มื้อนี้ผมเอาเจ้าลิ้วครับมื้อนี้ นกไม้บ่เคยเดินทางแต่ว่าพาเพิ่นไปเก็บประสบการณ์ จังใดจังว่ากันครับ เดินทางครับพี่น้องอาจารย์ ไปส่งท้ายปีเก่าที่หมานบ่หมานมื้อนี้ กับทีมงานทางอำเภอสว่างแดนดินสกลนครพุ่นละ ฮอดพุ่นละเด้อครับจังว่ากันอีกทีนึงครับผม พี่น้องครับอาจารย์ เข้าหมายเลยครับตัดภาพมาตอนหาพ่อแอ้นั่นบ่ได้ถ่ายเอานี่ครับ อาจารย์ใหญ่เพิ่นครับ
ครับ
มาผู้เดียวมื้อนี้ หมู่บ่ได้มานำอันนี้มีแต่ทีมบันดุงครับ4 คน หมายบ้านใดพ่อ
บ้านหนองปลาเข็ง
บ้านหนองปลาเข็งตำบลเขือง อำเภอสว่างแดนดินวางซี่รถไป มัน นี่แหละครับหาเบื้องน้ำร้อนนี่แหละ ท่านร่องนี่เอามาสองครับนกต่อตัวหนึ่งนกฝึกตัวหนึ่ง ของพ่อแอ้นี่เอาตัวใดมาพ่อ
ผู้หัวแตกเลยพ่อ
บักริว
บักเลียวของอาจารย์ฐานบ่ อาจารย์สมพรนี่สิแม่นตัวรักครับเพชรวังชัย พ่อใหญ่ทุ่นกับเจ้าสองพ่อใหญ่น้อยกับนกเจ้าลิ้วครับมื้อนี้พาออกซื้อไก่เลย เอาแยกย้ายกันใส่ก่อนจังสิมาปั้นกินข้าวครับ จังว่ากันครับผมหมานบ่หมาน
อุ่นเครื่องก่อนครับนี่ครับ
เอาครับใส่เจ้าลิ้วไว้เทิงนี่ครับนี่หนทางครับไกลๆเลย หมู่เขาเจ้าก็แยกย้ายกันใส่ครับ ขันให้แล้วครับ นี่ครับอาจารย์ใส่ไปเทิงนี่ครับ เอา มีนกเขาร่วมแล้วครับเป็นนกเสียงกลางครับอาจารย์ เจ้าริ้วกำลังคู่ครับ ที่เขาร่วมต้นมั้ครับอาจารย์ โอ้ บักโดนครับจังมาเอาเจ้าริ้วคู่แล้วครับ แต่บ่รู้ว่าจะกุกครับ นกปลาบ่ตอบครับ จักอยู่มุมใดบุนี่ มีแต่เสียงเจ้าหลิวครับเฮ็ดบาดนี่ นกป่าบ่บินเข้ามาได้ยินเสียงคู่เทื่อเดียวครับ เอาลุ้นนำกันครับอาจารย์ หมานบ่หมานครับ ผมมาลี้อยู่ห่างเพิ่นประมาณเส้นหนึ่งครับ ครับพี่น้อง หลังจาก
ยาวๆ เนาะ
แยกย้ายกันใส่ ยังบ่นี่มีแต้มจักคนครับ อาจารย์สมพรเอาลง พ่อแอเอาลง ท่านรองเอาลงตัวหนึ่ง ของผมใส่วัดดวงไว้เลย หม่องอีแหล้วยองนกพ่อแอพุ้นละ
ได้มันแปลก
เป็นจังไดก็อย่า
เอาน้ำลานนั่น
กินข้าวซะก่อน
มาต้ม
พ่อใหญ่ทูนก็ยังบ่ทันได้เอาลงครับ เอากินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง บัดนี้ก็สิไปเอานกละ กินข้าวอิ่มแล้ว ครับพี่น้อง หลังจากแยกย้ายกันกินข้าวกินน้ำแล้วย้ายไปทั่วทีปทั่วแดน บ่รู้ว่าไม้ใดเป็นไม้ใดครับ เอาเจ้าหลิวมาใส่ไว้นี่ครับ ไม้ที่ 6 เสียงเพิ่นเรียก เสียงเพิ่นคู่อยู่นี่จนโดนแล้วครับ เงียบกริบ บาดนี้หมู่เพิ่นว่าสิเอาลงมันไกลเมือบ้าน มา ลงกับเมือครับ ถามคนรอนี่เขาเจ้าว่ามีคนมาต่อซุมื้อครับ จักสิเป็นแนวใด เอา นี่ครับ ใส่ไว้เทิงนี่ เพิ่นก็เฮ็ดให้เบิดมื้ออยู่ครับ ลองเบิ่ง เทื่อแรกเบิดมื้อเล่นทุกไม้ครับ หกไม้ เอา พะเนียดลั่นครับอาจารย์ พะเนียดลั่นครับ คือบ่เห็นนกดิ้นครับ เอาแม่นหยังดำๆ อยู่ปลายนี่ครับ นี่ นี่ คือบ่ดิ้น พะเนียดลั่นบ่แม่นคันฟาดฟาดมันตายบ่ครับหรือจั่งใด โอ้ เดี๋ยวเอาลงมาให้เบิ่งก่อนครับ เสียงเพิ่นเฮ็ดคักโพด หมู่เลยโทรว่าเอานกลงว่าซั่น โอ้ เรียบร้อยครับอาจารย์ เรียบร้อยอีหลีครับ เนี่ย โอ้ย เอา หมานอยู่ครับ เจ้าหลิวครับ นี่ ออกเบิดมื้อได้หกไม้ครับ โอ้ หมานหมานครับ หนึ่งแต้ม ตายคอรอครับ คันฟาดฟาดถืกครับ มันจับมินนี่บุ ถืกคันฟาดฟาดตายคอรอเลย โอ้ย เอา ถือว่าหมานครับ หนึ่งแต้ม มาบ้านพ่อแอ ส่งท้ายปีเก่า <laughs> ได้แต้มหนึ่งอยู่ครับ รอดแห้ว ไปแล้วครับ หาหมู่บัดนี้ ครับ ส่งท้ายปีเก่าแบบบ่แฮปปี้ปานใดพี่น้อง ถามอ้ายใหญ่ก่อนเป็นไงครับ
แห้ว มื้อนี้แห้ว
เอาท่านรองครับ ผู้พามา
แห้วครับ
เออ เป็นไงลูกพี่ เป็นสายแห้วหรือสายหมาน
เอาจังได๋เด้
บ่ถามเจ้าไหม อ่ะ เป็นไดพ่อ
โอ้ย เหี่ยวเหี่ยว มีหยัง
เออ พ่อใหญ่ทูนเป็นไดเจ้า
ตามสเต็ป
เออ สายแห้ว แสดงว่าหมานแต่พ่อใหญ่น้อยผู้เดียวเด้อครับ ได้แต้มหนึ่ง แต่มันตายครับ คันฟาดตี
ตีกำมับ
เอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม เออ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ปีใหม่พุ้นละตี้คือยังสิแม่น อำลาพาจากเพียงเท่านี้ ทีมงานอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อย หวัดดีครับ
ครับ วันไหนยังเลย
แห้ว แห้วมื้อนี้